อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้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 เพราะฉะนั้นแล้วฝั่งไหนเสียงดังกว่าเดี๋ยวผมให้
อ้าวฝั่งเราเริ่ม
ลงไปฝั่งนั้น โอเคครับ ไม่ธรรมดาจริงๆไม่ธรรมดาจริงๆ
อย่าไปยอมนะอย่าไปยอม
อย่ายอมนะอย่าไปยอมนะ
ยอมไม่ได้
ฝั่งนู้นยอมได้เหรอฝั่งนู้นยอมได้เหรอ
อย่าไปยอมอย่าไปยอมฝั่งอย่าไปยอม
นู้นยอม เออสู้หน่อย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 
สู้หน่อยสู้หน่อยสู้หน่อย
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วครับมติเป็นเอกฉันท์ครับ
ผู้ชนะก็คือ
ก็คือ
ข้างบนครับผม
ด้านบนครับไปครับผมขึ้นข้างบนกัน
เดี๋ยวขึ้นไปหานะเดี๋ยวขึ้นไปหานะเตรียมบันไดเลื่อนเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างล่างสิข้างล่างสิ
โอเคโอเคเอาเอาแค่มุมนี้เนาะ
โอเคเดี๋ยว เอาเดี๋ยวไปแบบทั่วถึงเลยงั้นเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเชิญเลยครับเชิญเลย
โอเคครับผม
โอเคครับ
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมา
เชิญท่านนี้เลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดี
หาแฟนดีกว่าหาแฟนดีกว่า
โอ้ สาว นั่น
ดีใจที่มากันนะ
ตรงนี้ ambulance เลย
ไปคนเลยไหม
ผมคงไม่เห็น ว่า มันต้อง สถาวายสมอง
ไม่ด้วยครับ
ลงแต่ละ ลงนะ
คนที่มีไว้กล่องข้างบน
อย่าลืม ตรงนี้ด้วย ตรง
จิมมี่
ไม่อยากบอก
Thank you นะ โอ้ยมันเกิดเขาแล้ว อย่าไปบอกมันสิไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้เลยว่าตรงนี้
ไม่มี ไม่มีใครรู้นะไม่มีใครรู้
เขามาหาคนเขาไม่รู้เลยนะ เดี๋ยวให้ คุยเรื่องวันเกิดผมแล้วกันนะครับตอนนี้เราทักทายแฟนๆกันดีกว่า
ต้องทำแฟนกันเอามามามาตรงนี้กันบ้างเลยครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆนะ
นี่มันด้านหลังบอกว่าขอขอหูแมวหน่อยครับขอหูแมวหน่อยครับ หูแมวหูแมวหน่อยครับ
อะไรนะ
หูแมวยังไงหูแมว ฝั่งนู้นใจเย็นๆนะฝั่งนู้นใจเย็นๆนะเดี๋ยวพาไปหาเหมือนกันรอสักครู่นะรอสักครู่นะ
เข้าอยู่นะเหงาไหมอ่ะ
โอเคนะ
เหงาไหมอ่ะ
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปหา
รอแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวสักครู่นึงนะ
นะ
ซ้อมซ้อมของ
คุณ
เจ้าวะ เจ้าแล้วอ่ะ
ฝั่งนู้นไม่ไหวแล้วฝั่งนู้นเรียกแล้วฝั่งนู้นเรียกแล้ว <laughs>
ทำอะไรกัน อย่าให้ถึงทีผมบ้างนะ ถ้าถึงทีผมนะ ทำไมครับ อย่างนี้เลย อืมมีคนขอโหหมาคุณจิมมี่
หมาเหรอ
อันหนึ่งสอง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เรานั่งใหม่
เอาหนึ่ง อันหนึ่งสอง
ปึ๊บ
ว้า ได้ไหมได้ไหมโอเคเชิญ
น่ารักไหมน่ารักไหมน่ารักไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พิธีกรถามน่ารักไหมน่ารักไหม
สวัสดีครับ อ้าวแมวแล้ว
ออกเสียงผมได้ไหม
แมวเป้าหรือเปล่า
แมวเลยนะ
แมวเป้า
แมวเป้า
ไปเฝ้าด้วยเหรอ
แมวเป้าใช่ไหมอ้าวเนี่ยจะตี
อันนี้สิ
สวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่มาครับ
สวัสดีครับนะครับ
อะไร
โอ้โห
เปลี่ยน
穿蓝色衬衣白色
แม็กซี่
เปลี่ยนแล้วเดี๋ยว
จิมมี่มีคนถามว่า
เก่งมากเหรออุ้ยเก่งมาก
เปลี่ยนแล้ว
Oh, came from France. Oh, bonjour. Je t'aime. Are you coming to Paris? Oui. Oui.
ไปละ
Yeah, you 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 speak French. Thank you so much. Je t'aime. ใช่
โมจิ โมจิ
ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ฝั่งฝั่งฝั่งนี้ที่ถึงแล้วนะครับแล้วฝั่งนี้พวก